เวียร์ ศุกลวัฒน์เผยสาเหตุภรรยาวิกกี้ตัดผมสั้นเหมือนมีน้องชายเพิ่ม เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวน่ารักที่เพิ่งจะมีสมาชิกตัวน้อยมาเพิ่มสำหรับครอบครัวคณารศและคุณพ่อป้ายแดงอย่างพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์นั้น ไม่ต้องบอกว่าจะเห่อลูกสาวมากแค่ไหน หลังจากภรรยาสาววิกกี้พีมนยาเพิ่งให้กำเนิดน้องวิรินลูกสาวคนแรกหนุ่มเวียร์ก็ยอมรับเลยว่าเห่อลูกมากๆ ทั้งจัดมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักให้และคอยช่วยหยิบจับสิ่งของต่างๆให้กับภรรยา ล่าสุดหนุ่มเวียร์ได้เปิดใจเผยสาเหตุภรรยาตัดผมสั้นผ่านบันเทิงเวิร์กพอยต์เผยว่า เขาอยากตัดเอง เพราะเขารู้สึกว่าระหว่างช่วงเวลาใดผมมันควรเอาเวลาไปทำอย่างอื่น ใช้เวลานาน อาจจะเอาไปปั้มนมหรือเลี้ยงลูกผมสั้นๆแห้งไวๆทรงเดียวกับพ่อกับลูกจบต้องทำให้ประหยัดเวลาที่สุด และคล่องตัวเมื่อโดนถามว่าลุคนี้เป็นอย่างไรบ้าง ทางหนุ่มเวียร์ก็ตอบทันทีเลยว่าเหมือนมีน้องชายอยู่ที่บ้านผมว่าดีนะได้เปลี่ยนลุคเขาด้วยขอเป็นกำลังใจกับพ่อแม่มือใหม่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณภาพจาก V19 Wiki Explorer เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews